คอยมานานแล้วใช่ไหม เอาล่ะ คุยกันหน้าครัวนี่ล่ะ แม่เปล่งต้องรีบหุงหาอาหารเลี้ยงฉลองจะได้ยินด้วย ขืนไปคุยไกลๆเดี๋ยวก็ผัดผิดผัดถูก
ยายพ่อแม่ อย่าดีใจครับอย่าเพิ่งดีใจเลย ต้องมีการสอบแข่งขันจากคนทุกๆสาขาอาชีพก่อนนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าผมต้องเจอคู่แข่งที่เป็นทั้งแพทย์ วิศวะนายทหาร ซึ่งผู้นี้ก็เก่งขั้นดีว่าคือมหาทวยเทพ แล้วเขาก็ได้แค่ทุนเดียวเท่านั้นเองครับชายหนึ่งหญิงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
โอ้เดี๋ยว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 แกอย่ามาล่อภาษาปากีสดีวงดีว่าอะไรเลยเอาอย่างนี้นะ ยายน่ะขอเดิมพัน5 สตางค์เอาขี้หมากองเดียว ยายเอาพ่อสาโรชสอบได้เอา
ผมเดิมพันด้วยครับ ผมเอาข้างสาโรชสอบได้เหมือนกันครับ
<laughs> ฉันก็เอาสาโรชสอบได้
สาโรชเธอต้องเข้ากรุงเทพแล้วนะ ไปเป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนฝึกหัดครูพระนคร ตามคำสั่งพร้อมเข้าสอบแข่งขัน แล้วก็ไปดู แม่สิริ ไม่มีใคร
ซีรีส์
แม่สิริ
อ่า
แม่สิริไม่มีใครต้องการให้สาโรชอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว